ดีค่ะพบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ดาวพามาดูต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองตรงนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นสายพันธุ์หมอนทองต้นดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อยู่ที่ซ้ายมือดาวตรงนี้นะคะ จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงนะคะ แล้วก็หนามดำนะคะทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิง หนามดำ หลงลับแล ทองหลินจองนะคะ ก้านยาว แล้วก็ ยาวลิ้นจี่นะคะ นวลทองจันทร์อยู่บริเวณนี้หมดเลยนะคะ ทุกสายพันธุ์นะคะอยู่ที่ความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไซส์พอดีปลูก สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังมองหาต้นพันธุ์ทุเรียนอยู่นะคะ ดาวก็ขอแนะนำนะคะ เป็นทุเรียน ไซส์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะ เป็นทุเรียนต้นพันธุ์ที่รากไม่ขดนะคะ ไซส์หนึ่งเมตรก็รากยังไม่ขดนะคะสำหรับชุดที่ดาวลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ รากยังไม่ขดเหมือนกัน เพราะว่าเป็นทุเรียนปีนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นทุเรียนปีนี้ทั้งหมดที่แปลงเพาะของดาวนะคะ เราจะขายต้นทุเรียนปีต่อปีนะคะ จะไม่ขายทุเรียนแบบค้างปีนะคะหมายว่าปีนี้นะคะ สมมติว่าปีนี้เราขายแล้วก็จะ ล่วงไปปีหน้านะคะ ไม่ใช่นะคะ เราจะขายปีต่อปีขายให้หมดในปีนั้นนะคะ ปีต่อไปเราก็จะขายต้นใหม่ของปีนั้นอีกนะคะ อย่างปีนี้นะคะเราขายไปประมาณเอ่ออีกสองอาทิตย์เราก็จะลงต้นถอนแล้วนะคะ ลงต้นถอนในแปลงเนี้ยทั้งหมดนะคะ ลงต้นถอนเพื่อที่จะเลี้ยงไว้ขายในเดือนพฤษภาคมปีปีหกสี่ก็คือปีหน้านะคะสำหรับตรงนี้ก็เป็นทุเรียนที่ สมบูรณ์นะคะ น่าปลูกมากนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงทั้งหมดนะคะ อย่างที่ดาวให้ดูนะคะ จะมีกิ่งเยอะ ต้นพันธุ์แบบตั้งพุ่มเลยนะคะ ไซส์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซน ไม่ใช่ว่ามีแค่ ต้นขึ้นโดนะคะ ตรงนี้เป็นทรงกระโดงทั้งหมดนะคะ ทรงกระโดงแล้วก็จะมีกิ่งรอบทิศเลยนะคะสำหรับกิ่งข้าง ตอนนี้เราได้คัดออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เหลือแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะขายอ่าเป็นชุดๆไป จะคัดออกมาขายเป็นชุดๆไปนะคะสำหรับชุดนี้เป็นกระโดงทั้งหมดส่วนมากนะคะ หมอนทองต้นดำจะเป็นกระโดงทั้งหมด เพราะว่ายอดจะเป็นกระโดงนะคะ ตอนที่เราเอายอดมาปักเสียบนะคะ หมอนทองต้นดำเป็นกระโดงก็เพราะว่าหมอนต้นดำเนี่ยส่วนมากนะคะ เขาจะมีแบบ กิ่งที่แบบแตกเยอะนะคะ แตกทีหนึ่งก็เป็นสิบยอดนะคะ แตกรอบต้น ก็เลยทำให้หมอนทองต้นดำเนี่ยส่วนมากนะคะ ส่วนมากก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกระโดงทั้งหมด กิ่งข้างจะหาได้น้อยมากนะคะ สำหรับหมอนทองต้นดำหมอนทองต้นขาว ก็ยังยังมีเป็นกิ่งข้างกิ่งเพนเยอะนะคะหมอนทองต้นดำจะแทบหาไม่ได้เลยนะคะก็หมอนต้นดำก็ปลูกง่ายนะคะทนต่อเชื้อโรคทนต่อความร้อนได้สูงนะคะสูงกว่าหมอนทองต้นขาวความแตกต่างก็คือหมอนทองต้นขาวใบจะนุ่มกว่านะคะหมอนทองต้นดำใบจะแข็งแรงกว่าแล้วก็การสร้างยอดสร้างยอดได้ดีกว่า ส่วนลูกก็เหมือนกันทั้งหมดนะคะผลเหมือนกันทั้งหมดระยะการปลูกระยะการออกผลก็เหมือนกันทั้งหมดนะคะ ผลก็เหมือนกันนะคะรสชาติอะไรก็คือเป็นหมอนทองทั้งหมดแต่ว่าต่างกันที่ใบแค่นั้นเองนะคะต่างกันที่ยอดนะคะก็คือคล้ายๆว่าหมอนทองต้นดำส่วนมากอ่ะมันจะออกเป็นกระโดงค่ะก็คือแบบยอดกระโดงเขาก็จะเอามาเสียบเป็นยอดของหมอนต้นดำแบบนี้จะเป็นกระโดงทั้งหมด ต้นต้นพันธุ์นะคะทุเรียนจะเป็นกระโดงหรือว่าไม่กระโดงมันอยู่ที่ยอดตอนที่เขาเอามาเสียบนะคะถ้ายอดเป็นกระโดงตั้งแต่แรก ต้นก็ที่ที่มันจะเดินเติบโตขึ้นมาแบบนี้มันก็จะเป็นกระโดงนะคะ แต่ถ้ายอดเป็นกิ่งข้างตอนที่เอายอดมาเสียบมันก็จะโตขึ้นมามันก็จะเป็นกิ่งข้างถามว่ากิ่งข้างโตได้ไหมปลูกแล้วจะรอดไหมปลูกรอดนะคะปลูกโตเหมือนกันแต่ว่าความเจริญเติบโตกับกิ่งกับกิ่งกระโดงอ่ะจะได้ไม่เท่ากันกิ่งกระโดงเขาจะสร้างยอดได้เยอะกว่าเพราะว่าเขาแตกครั้งหนึ่งเนี่ยจะแตกรอบต้นนะคะส่วนกิ่งข้างจะแตกได้ข้างละ สองถึงสี่ กิ่งเองนะคะเพราะว่าแตกกิ่งข้างทั้งหมดนะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะเป็นทุเรียนไซส์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนหมดแล้วหมดเลยนะคะเรามีเพียงแค่นี้แล้วนะคะมีไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเราจะทำต้นถอนใหม่แล้วนะคะเป็นชุดสุดท้ายที่เอามาลงนะคะ แต่ละชุดจะมีเป็นชุดสุดท้ายทั้งหมดเลยนะคะแต่ละไซส์ก็คือจะมีเท่าที่ลงคลิปเลยนะคะ หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะแต่เป็นต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์มากนะคะหมอนทองต้นดำมีกิ่งเยอะนะคะกิ่งกระโดงทั้งหมดเลยไซส์อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนนะคะตรงนี้ขายไม่แพงนะคะสนใจก็โทรหรือว่าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะตรงนี้ก็มีหลายหลายพันเลยนะคะหลายชนิดนะคะที่ไม่บอกราคาไปนะคะบอกไปเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนในราคาที่บอกนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีหมอนทองด้วยนะคะทองหลินจองด้วยหลงลับแลด้วยก้านยาวนวลทองจันทร์นะคะ แล้วก็มียาวลิ้นจีนะคะก้านยาวนวลก้านยาวหนวดนะคะมีเพชรอ่าก็จะมีสาวสวยด้วยนะคะมีหลายอย่างนะคะ อ่าถ้าท่านผู้ชมท่านไหนแค่สนใจก็ทักเข้ามาก็ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาเลยดาวก็จะตอบบอกราคาไปให้นะคะ แอดเข้ามาถามรายละเอียดกันได้นะคะ ถ้าจะมาแนะนำราคามันก็มีแบบ มีหลายหลายชนิดอะนะคะ มีหลายชนิด บอกไปมันก็มันก็เยอะนะคะ เดี๋ยวจะสับสนในราคาอีก เออ เดี๋ยวจะ บอกไปแล้วอาจจะสับสนในราคา เพราะว่าการพิมพ์มันจะชัดเจนกว่านะคะ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์รวมอยู่ ค่ะ ก็พามาชมต้นพันธุ์นะคะ เป็นไซส์พอดีปลูกไซส์สวยๆนะคะ ต้นพันธุ์ตั้งพุ่ม ต้นพันธุ์สวยงามนะคะ ต้นพันธุ์สวยงามมากตรงนี้นะคะ แต่อีกอีกที่หนึ่งเราจะส่งไปขายที่ประเทศจีนนะคะ ก็ประเทศจีนเขาก็ได้ออเดอร์เข้ามานะคะ ต้นพันธุ์ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะจัดส่งให้กับลูกค้าชาวจีนนะคะ ปีนี้นะคะ ก็คาดว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยที่ส่งขายนะคะ ปีหน้านะคะ คาดว่าต้นทุเรียนเนี่ยน่าจะแพงกว่าปีนี้นะคะ เพราะว่าปีนี้นะคะ ต้นต้นทุเรียนที่ประเทศจีนนะคะ เขาแบบโดนน้ำนะคะ โดนโดนเขื่อน โดนเขื่อน เขื่อนแตกแล้วน้ำเอาไปเยอะเลยนะคะ แทบจะไม่เหลือนะคะ ก็คาดว่าปีหน้าผลผลิต ผลผลิตทุเรียนของบ้านเราเนี่ย จะขายได้ราคาที่แพงกว่าปีนี้อีกนะคะ เพราะว่าการบริโภคทุเรียนประเทศจีน ประเทศเวียดนามนะคะ คือหลายๆประเทศจะบริโภคทุเรียนของประเทศไทยเยอะมากนะคะ ตอนนี้ของเรานะคะ เป็นทุเรียนของเมืองไทยยังบริโภคในประเทศไม่เพียงพอเลยนะคะ ก็คาดว่าปีหน้าเนี่ยของประเทศจีนของเขาก็ไม่เหลือต้นทุเรียนแล้วนะคะ ต้นทุเรียนของเขาก็โดนน้ำเขื่อนแตกโดนน้ำเอาไปหมดนะคะ ที่ได้รับผลผลิตแล้ว ทีนี้ก็เป็นบ้านเรานี่แหละนะคะ จะได้ขายส่งไปประเทศจีนอีกนะคะสำหรับ ทุเรียนผลทุเรียนปีหน้า ถ้าของเพื่อนๆท่านผู้ชมที่กำลังจะติดผลก็ตอนนี้ก็เร่งการออกผลออกดอกออกผลผลิตเพิ่มผลผลิตกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าปีหน้านี้ ทุเรียนจะราคาขึ้นสูงมากเลยนะคะ เพราะว่าจะต้องส่งไปที่ประเทศจีนด้วย ประเทศจีนเขาก็จะมีออเดอร์เข้ามาจากประเทศไทยเยอะนะคะ เพราะว่าของเขาไม่มีต้นทุเรียนแล้วนะคะ เพราะปกติประเทศจีนก็มีทุเรียนเยอะเหมือนกันนะคะ ปลูกทุเรียนเยอะเหมือนกันที่ได้รับผลผลิตแล้วนะคะ แล้วมาปีนี้ต้นทุเรียนพังหมดนะคะ เพราะว่าน้ำเขื่อนแตกนะคะ ปีนี้ก็ บ้านเราก็จะยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ก็จะได้ส่งขายไปที่โน่น ค่ะ ก็วันนี้ดาวก็มาแนะนำนะคะ ต้นทุเรียนหมอนทองนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่อร่อยมากนะคะ ต้นพันธุ์ก็ ปลูกดูแลง่ายด้วยนะคะ สำหรับยาวลิ้นจี่เป็นทุเรียนพื้นบ้านของภาคใต้เลยนะคะ เนื้อเนื้อจะเป็นสีเหลืองเข้มนะคะ ผลก็จะเป็นพูนะคะ เป็นร่องอยู่ที่ประมาณห้าร่องนะคะ ลูกก็โตอยู่นะคะ ลูกก็โตอยู่ไม่เล็กเหมือนมูซังคิงนะคะ ก็ลอง เอาปลูกดูนะคะ อร่อยมากนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่อร่อยจริงๆก็ต้นพันธุ์ก็จะแพงกว่าต้นพันธุ์สายอื่นๆ ผลลูกก็จะแพงกว่าทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆเลยนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ก็วันนี้ดาวก็พามาดูต้นทุเรียนนะคะ แนะนำเป็นต้นพันธุ์ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนกำลังมองหาต้นพันธุ์ปลูกก็ออเดอร์เข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของดาวค่ะสำหรับวันนี้ดาวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกับดาวใหม่คลิปหน้า